สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม ครับบรรยากาศ ฮ้อนๆครับพี่น้องเนาะของวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกสิบแปด ครับผมครับ เอา แต่ว่าก็ ก้อนเมฆก้อนขี้ฟ้าก็กำลังมาแล้วครับพี่น้องเนาะแต่สิตกบ่ตกครับผมแต่ว่าอากาศร้อนครับผมอากาศร้อน บ่รู้ว่าจะเป็นหน้าใดครับผมครับ เทิงฝนเทิงสีหนาวครับพี่น้องเนาะเทิงบด อ่านมี สุดท้ายก็คือแดดแหละครับผมที่เห็นเห็นครับ เอาคลิปนี้เด้อครับพี่น้องคลิปนี้ ครับก็มาแชร์กับมานำเสนอแนวทางเลขของ ปู่ศรีสะเกษครับผม ปู่ศรีสะเกษนี่ครับพี่น้องเนาะ เลขของเพิ่นนี่ก็คือมีเทิงเลข สี่ตัววิเศษครับผมแรกแรกสุด แรกแรกสุดเลยนี่คือจะเป็นเลข สี่ตัววิเศษครับผมที่ปู่ให้มาครับพี่น้องเนาะ ปีกายนี่ สุดยอดเลยครับผมเลขสี่ตัววิเศษครับ มาปีนี้ครับพี่น้อง เขาหนึ่งงวด งวดต่อมาหลุดครับผมพ่อสิได้เงินแน่กับหลุด ตามต้อยกับบางทีกับเขา ก็เป็น โยยึกโยยักษ์อยู่ครับพี่น้องเนาะเลขสี่ตัววิเศษที่เพิ่นผ่านมาครับในปีนี้ครับปีกายนี่ยัง ไหลเง่าเจ็ดแปดงวดอยู่ครับผมครับ เอาแต่ว่าก็ล่าสุดครับพี่น้องเนาะก็เขาที่ อ่าเก้าหกครับผมเก้าหกที่เก้ามาเชียร์ได้นำเสนอลงไปครับ จะเป็นมานำเสนอเอาครับผมปูเพิ่นบ่ได้ลงให้ครับแต่ว่าปูก็ บอกสูตรอยู่ครับผมครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบแปดครับพี่น้องเนาะครับก็มาเชียร์กับ เฮ็ดแล้วครับผมครับ เมื่อวานนี้ก็ ว่าสิลงสี่ตัววิเศษพอดี ปูเพิ่นโทรมาก่อนก็เลย นำเสนอเลขดับปูครับผมเลขดับปูกับ เลข อ่าล่างครับลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องเลขของปูศรีสะเกษครับ เลขล่างมาหันเพิ่นกับเข่าหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับ ตัวประกบ อ่าเก้าครับผม เก้าหนึ่งกับอ่าหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้าครับผมเสียดายครับ เลขออกหกหนึ่ง แล้วก็ เลขดับเพิ่นก็เอาอยู่ครับผมเลขดับปูศรีสะเกษ ครับลงไปแล้วเด้อครับผมลงไปครบเสร็จแล้วก็คือ เลขดับบนล่างที่ ลงเป็นประจำแล้วก็ ที่ปูเพิ่มขึ้นมากก็จะเป็นเลขดับบนทุกหลักครับผม เลขดับบนทุกหลักนี่ประมาณ หางวดเลยเด้อครับผมหางวดแล้วที่เอาอยู่ตลอดเลยครับ แล้วก็เลขดับ หลักร้อยดับหลักสิบ ดับหลักหน่วยนี่ครับพี่น้องเนาะครับลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะหมู่บ้านนี่ คลิปนี้ครับผมเลขสี่ตัววิเศษครับผมเลขสี่ตัววิเศษจะเป็นตัวใดครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข เก่ามาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปู่ศรีสะเกษเด้อครับผมครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็มาเชียร์มานำเสนอเอาเด้อครับผมเลขสี่ตัววิเศษปู่ศรีสะเกษ ครับ กลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะครับ
เท่า เลขควรหลง
ฮะ
ควรหลงเพราะว่ามามาอีกเข้าอีกเด้นี่
แม่นหวนกลับขึ้นมาอีกแล้ว
<laughs> อู้ตื่นโดนว่าเท่า
เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็เข่าครับพี่น้องเนาะบ่นิ่ง ถ้าเด็กเข่าต่อเนื่องสองเทียอยู่
บ่บ่นิ่งบ่นิ่ง ค่ะ
เข่างวดว่างหันงวดนี้ก็จักสิเป็นจังไดแต่ว่าก็ ลองเบิ่งครับผมเพื่อเขามาต่อเนื่อง ปลายปีเพื่อเดินยาวครับ
อืม
ปู่ศรีสะเกษเป็นเลขสี่ตัววิเศษที่เขามาเชียร์ลงปีกายนี่โอ้โด่งดังมาก ครับ
อืม
ลุดเข่าลุดครับพี่น้องเนาะปีนี้
อืม
ล่าสุดเก้าหกครับพี่น้องเก้าหก เอา สำหรับเลขดับปูก็ลงไปแล้วเมื่อวานครับ วันนี้ก็มาเชียร์มานำเสนอเอา หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบแปดเด่น สามสี่เก้าศูนย์วินได้นี่แหละครับผมสามสี่เก้าศูนย์ ครับสองตัวบนล่างสามเก้า สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์และสี่สามครับ หกคู่เหมือนเดิมครับพี่น้องเนาะ หกคู่เหมือนเดิม สี่ตัววิเศษปู่ศรีสะเกษครับ
ไปเลยที่เท่า
ไปแล้วครับพี่น้องเนาะตะกี้
ค่ะ
น้ำเชียร์ลงอาจารย์ขอนแก่นบอก
แม่น
ไปขามโค้งดีมากครับผมก็คือสูตรเดียวกันนี่แหละครับผม
อืม
บ่แน่ได้อครับพี่น้องวันจันทร์นี่
ไปแล้วเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ข้ามโค้งนี่ไปดีค่ะ ยังเท่าโอ
อาจารย์สายบุญนัดมื้อนี้นะครับผมเพิ่นนัดมื้อนี้
้อาจารย์แม่ คักคักคัก
หกหนึ่งตัวเดียวเลยขีดเส้น้ใต้เลย
โอ คักอีหลีเว้ย
เลขแต้มอีกครับผมเลขแต้มอีก
ค่ะ
ครับ อาจารย์สายบุญวัดป่าครับ
ค่ะ
ล่างวันนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
อิหยังนี่โอ้พอใจเด็ดบนอีกตั้งหากเท่า
พ่อใจเด็ดครับผม บน สูตรนี้กลับมาเดินแล้วครับผมว่าหัน
ค่ะ
ครับไปลักลอยงวดนี้มาซีกับเก่าเข้า
พอใจเด็ดสี่คูณว่าเท่า
แม่น
ตรงตรงพร้อม
ครับบน
ข่อยมีอีกลาง
พอชลบุรี
คักบ่
ลางตรงตรง
มื้อวานนี่ลงของอาจารย์พี่กับอาจารย์ชวโรด
แม่น
ตรงตรงอีกเท่า
ครับ
สี่คู่คือกัน
สี่คู่กัน
โอ้ยอยากได้จังสี่บนกะซี่ล่างกะซี่จักหาหกงวดต่อกันพ่อให้ทางส่องกับ เอฟ ซี กับเซียนได้เนาะ
ครับแม่น
อืมพ่อได้ ใส่ปีใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ต้อนรับหน้าหนาวได้ซื้อเสื้อกันหนาวนี่ค่ะ
นี่เหลืออีกสามสี่งวดนี่ครับผมเอาให้ได้หมดทุกงวดเลย
อืม พ่อได้ไปเที่ยวงาน
งานทุ่งเนาะ
งานทุ่งนี่วันที่หนึ่งนี่ค่ะท่านผู้ชมอุดรค่ะ
ครับ
อยากได้แบบนี้เนาะ แต่ว่าได้แล้วเฮาก็บ่ลืมเซียนอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเซียนเพิ่นหัวตะมาเขา
แม่น อย่างหน่อยก็งวดที่สองให้แบบเก่าจั่งซี้เนาะครับเขาคือเก่าจั่งซี้
แม่น แต่ว่าต้องต้องทำความเข้าใจแน่ว่า เซียนเพิ่นพาเฮาหลุดอ่าสองสามงวดมาแล้ว เอฟ ซี ก็ยังตามเพิ่นก็ขาดทุนเนาะ
แม่น
ค่ะพ่อมาเข้าเปาะเปาะจังซี่บาดนี้เซียนบางท่านเพิ่นก็
ท่านเอก
อยากได้ที่บาดนี้
อ่าแม่น
แต่ว่าเฮาก็ต้องนึกถึงตอนพาเพิ่นหลุดในเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเอ่อเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่น สายบุญอยู่แล้ว
แม่น
ค่ะ
ถ้าเพิ่นได้พ่อทุนเพิ่นก็แม่น
อันนี้เพิ่นขาดเนาะ อืม
เพิ่นได้พ่อทุนเพิ่นก็สิช่วยคือเก่า
แม่นว่าเซียนเฮามีแต่ผู้ดีๆ
ครับ
กับ เอฟ ซี หั่นล่ะ
นี่ครับผมอาจารย์สายบุญรอก่อนครับพี่น้องเนาะวันนี้ล่ะ
วาด
นี่ก็แอดรัชนกครับผม
คักอีหลีค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย
แอดรัชนกหกหนึ่ง
ค่ะ
ก็มาเชียร์ลงทุกคลิปได้ครับผมนี่เอามาให้เบิ่งนี่เพื่อให้พี่น้องซี่ ล่อค่อยเพิ่นเตรียมตัวล่อเลยครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม โอ้ยละสนุกเด้อเฒ่าส่งข่าว เพิ่นได้น้ำชากาแฟคักเด้
แม่น สุดยอดเลยครับผมเพิ่นเข้ามาต่อเนื่องได้ครับผม
อืม
งวดก่อนกับเจ็ดเจ็ดงวดนี้ก็ หกหนึ่งครับเอา
อืม
คลิปนี้ครับผม
ค่ะ
คลิปนี้ เมื่อวานว่าสิปล่อยพอดีปูนลงปูก่อนครับพี่น้องเนาะเบื้องสันพี่น้องที่อาจจะได้ไปจัดเล่าวก่อนเสียดายอยู่เอาเหลืออยู่ครับพี่น้องเนาะเหลืออยู่ไทยเล่าวจัดไปเลย
ค่ะ เหลือ เหลือหาคู่อยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ แม่น สี่ตัววิเศษ เอาครับพี่น้องครับผมสี่ตัววิเศษงวดนี้ครับผมหนึ่งพฤศจิกายนหกสิบแปด สามสี่เก้าศูนย์ครับสามสี่เก้าศูนย์ครับ เป็นเลขเด่น แต่ว่าวินกันมาได้ครับผมเป็นเลขวินกันมาครับ งวดว่าหันก็คือเก่าเขาเก้าหกครับผมเขาเก้าหกงวดนี้ สามสี่เก้าศูนย์ครับ ที่วันผ่านมาได้ครับพี่น้องที่น้ำเชี่ยลงอาจารย์ขอนแก่นก็เป็นสูตรเดียวกันครับ ไปขามโค้งดีมากครับพี่น้องเนาะเสียดายเมื่อวานนี่ก็เอามาเชียร์กับ อ่าบ่ได้ลงก่อนครับผม ออกศูนย์เก่าเล่าแล้วครับผมไปขามโค้งแล้วแต่ว่าก็ยังเหลือได้ครับพี่น้องเหลืออีกหาคู่อยู่ ครับสามสี่ สามศูนย์ครับผม สี่ศูนย์ หรือว่าสามเก้าครับพี่น้องเนาะยังเหลืออยู่ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับแนวทางตัวเลข ปู่ศรีสะเกษครับผมสี่ตัววิเศษครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา คลิปหน้าครับพี่น้องเนาะคลิปหน้า บ่ว่าจะเป็นเลขของ แอดรัชนกเด้อครับผมเพิ่นมาแล้วครับพี่น้องเนาะเลขล่างครับผมเลขล่างครับ เลขล่างเลยครับ ในส่วนของอาจารย์สายบุญนำครับผมมาแล้วครับผมเดี๋ยวนำเสนอเป็นลำดับลำดับไปครับพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็สี่ตัววิเศษที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านรอคอยครับผมขอให้เดินยาวไปถึงสิ้นเดือนธันวาหรือว่า สิ้นปีครับผมสำหรับเลขชุดนี้ สี่ตัววิเศษครับผมขอให้ให้พี่น้องได้โชคได้ลาภไปนำกันต่อเนื่องครับเอาก็ติดไว้เด้อครับผม อีกหลายเซียนหลายอาจารย์หลายสำนักเดี๋ยวมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้กับ แนวทางตัวเลขเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับผม ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกัน ครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ